เย้สวัสดีค่ะนักเรียนกิ้ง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 อ่ะโอเคคราวนี้นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ3คาบ4คาบครั้งที่แล้ว4ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนผสมคำนะคะมีกี่สระเอ่ยสระอาสระอีและสระอูอาอีอูนะคะไปทบทวนกันบ้างหรือยังนะคะอ่ะคราวนี้นะคะจะให้นักเรียนลองนะคะอ่านเป็นคำดูจากภาพนะคะโดยที่ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งเที่ยวนะคะแล้วก็นักเรียนก็อ่านตามนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะอ่ะโอเค นี่นี่เป็นบัตรภาพจากคำเลยนักเรียนก็เดาคำศัพท์ได้นะคะอ่ะ มา คำนี้ค่ะกามา กอากามออามา กามาอีกครั้งหนึ่งค่ะกามากออากามออามา กามาโอเค ต่อไปค่ะเด็กคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ยทายา อีกครั้งทายาทออาทายออายาทายา นี่เป็นคำสระอานะคะลูกต่อไปมาหา มาหา มออามาหออาหามาหา ตามคุณครูอ่านพร้อมคุณครูนะคะต่อไปฝากาอีกครั้งฝากา ฝออาฝากออากาฝากา เก่งมากต่อไป ขากา ขากาขออาขากออากาขากา เก่งมากอ่ะต่อไปลามา ลามาลออาลามออามาลามา เก่งมากต่อไป คาถา คาถาคออาคาทออาทาคาถา โอเคพูดเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ ต่อไป คาถา คาถา คออาคาถออาถาคาถา ต่อไป ราคา ราคา รออาราคออาคาราคา โอเคเก่งต่อไป ดารา ดาราดออาดารออาราดารา ดาราต้องสวยใช่ไหมคะคุณครูเป็นดาราได้ไหมลูก เอาต่อไปราชา ราชารออาราชออาชาราชา โอเคจบแล้วเก่งมากเห็นไหมเรียนวันละนิดวันละหน่อยนะคะอันนี้สระอาทบทวนอีกหนึ่งรอบครูอ่านเป็นคำนักเรียนสะกดนะคะอย่างเช่นกามานักเรียนก็สะกดกออากามออามากามาโอเคนะ1 2 3กามา เก่งมาก ทายา โอเค ต่อไปมาหา โอเค ต่อไปค่ะ ฝากา โอเค ต่อไป ขากา เก่งมาก ต่อไป ลามา โอเค ต่อไป คาถา เก่งมาก ต่อไปค่ะ ราคา โอเค หมดยังมีอีก ดารา เก่งมาก คำสุดท้าย ราชา เย่หมดแล้วตบมือ โอเค เมื่อกี้คำสระอาไปแล้วนะคะ คราวนี้จะผสมระหว่างคำสระอาและคำสระอีมีทั้งสระอากับสระอีด้วยนะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วขอเสียงหน่อย โอเคนะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะคะนักเรียนมา นี่ โอ้ยบางคนอ่านได้แล้วเก่งมากเลยค่ะลูกคำนี้ค่ะ อีกาออีอีกอากาอีกาครูไม่สะกดให้แล้วนะอ่านเป็นคำเลยนะคะนักเรียนอ่านนักเรียนสะกดนะคะลูกอีกา โอเคเก่งค่ะลูกต่อไปค่ะ ฝาชีฝออาฝาชออีชีฝาชีโอเค ต่อไป ทาสี ทออาทาสออีสี เก่งมากต่อไปกีฬา กออีกีลออาลา เก่งจังเลยต่อไปค่ะสีดา สออีสีดออาดา เก่งมากต่อไปค่ะ ตาดี ตออาตาดออีดี เย่เก่งนี่เก่งเก่งเอาต่อไปยาดียออายาดออีดี โอเคต่อไปนาที นออานาทออีที เก่งมากหมดหรือยังเอ่ยมีอีกต่อไปค่ะสามี สออาสามออีมี โอเคต่อไป มีขา มออีมีขออาขา เย่หมดแล้วเที่ยวแรกหมดแล้วนะคะเที่ยวที่สองนะคะเที่ยวที่สองคุณครูอ่านเป็นคำนักเรียนสะกดนะคะ1 2 3อีกา เก่งมากต่อไปค่ะฝาชี เก่งมากต่อไปทาสี ต่อไปกีฬา โอเคต่อไปสีดา เก่งจังเลยลูกตาดี โอ้ยาดี เก่ง นาที โอเคต่อไปสามี สุดท้ายมีขา เย้ตบมือให้ตัวเองโอเคนะคะ ชุดสุดท้ายของชั่วโมงนี้นะคะลูกก็คือคำสระอูคำสระอูแต่อาจจะมีสระอาสระอีปนมานะคะโอเคมาอ่านตามครูพร้อมสะกดเริ่มกันเลยนะคะรูปูรออูรูปออูปูรูปู โอเคอ่านตามครูนะคะปูนา ปออูปูนออานาปูนา เก่งค่ะต่อไปตีงู ตออีตีงออูงูตีงู โอเคต่อไป ถูหู ถออูถูหออูหูถูหู โอเค ต่อไปดูงูดออูดูงออูงูดูงู โอเคเก่งมากนะคะอ่ะเที่ยวที่สองนะคะคุณครูอ่านเป็นคำนักเรียนสะกดโอเคมา รูปู เก่งมากต่อไปปูนา เก่งมากค่ะต่อไปตีงู เย่ต่อไป ถูหู โอเค ต่อไปดูงู เย่หมดแล้วเก่งมากเลยค่ะลูกเย่ ตบมือ อ่ะโอเคหลังจากนี้นะคะให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนนะคะทั้งออกเสียงพยัญชนะแล้วก็สระที่เรียนไปมี3สระแล้วนะคะสระอาสระอีสระอูนะคะแล้วก็ หัดอ่านจากบัตรคำนะคะแล้วก็ให้นักเรียนฝึกทำใบงานฝึกอ่านจากแบบฝึกอ่านที่คุณครูให้ไปนะคะให้คุณแม่ผู้ปกครองอ่านให้อ่านให้คุณแม่ฟังทุกวันเลยนะคะแล้วก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอก็ได้มาให้คุณครูนะคะโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะนักเรียน